อยากได้ที่หาผลปีศาจจังเลย อ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Crystal Shop ร้านขาย Robux rate หกขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีเกมให้คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้ปีกจังเลยอ่ะ อ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Reaper X Shop ขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น ลิงก์เว็บใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ย ซื้อของไปแล้วอ่ะ แต่อยากได้ Robux เพิ่มทำยังไงดี ขอแนะนำแบร์ช็อป Robux rate หกขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น ทั้งยังมีปีศาจและ game pass ที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย หากคุณไม่อยากฟาร์ม ที่นี่ก็มีบริการรับฟาร์ม ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ
Believe the time is always forever, and I always be here. Believe.
สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้จะพบแล้วนะครับในเกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า King Piece นะครับผม โอเคครับพอดีวันนี้เนี่ยเกมมีอัปเดตนะครับ คือตั้งแต่คลิปนั้นอะที่ผมได้ผลทรายอะผมก็ไม่เคยฟาร์มเกมนี้เลยอะคือแบบลืมไปเลยว่ามีเกมเนี้ย ไม่ได้เล่นเลยครับ เงินก็ไม่ได้ฟาร์มดูดิ โอเคครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีผลปีศาจใหม่เข้ามาเนาะเป็นผลหนวดขาวนะครับ ซึ่งผมยังรีวิว skill ไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มีผลและตังคลาสก็ไม่มีนะครับ เออ <laughs> อันนี้ผมต้องขออภัยจริงๆที่ผมเอาผลหนวดขาวมา อ่า มา มารีวิว skill ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผม คือเอาจริงๆตั้งแต่คลิปนั้นไปก็คือแบบ ไม่ได้เล่นเลยอะลืมไปเลยอะว่ามันมีเกมนี้อยู่ครับ ก็ขออภัยจริง ขออภัยจริงนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะไปดูอัปเดตกันดีกว่า ว่าอัปเดตเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดไปหน้า Discord ของทาง King Piece กันเลยนะครับ ไป อ่า นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ Discord ทางเกมนะครับ นี่นะครับ โอเค นี่นะเป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ นี่เลยอัปเดตล่าสุด แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีโค้ดใหม่หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูกัน อันนี้โค้ดใหม่หรือเปล่า New Code เขาบอก สี่สิบห้าเค อ่ะเดี๋ยวลองใช้ดู สี่สิบห้า เค อะไร อ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดู ผมก๊อปมาแล้ว ผมก๊อปมาแล้ว อ่ะ ลองใช้ดู ยังไม่ได้ใส่เลยมึง accept แล้ว อ้าว อันนี้เป็นโค้ดใหม่ครับ อันนี้โค้ด restack สี่สิบห้า เค ไลท์ โค้ด restack นะครับ ก็รีทำไมก็ไม่รู้นะผมอะก็ผมไม่รู้ว่ามัน restack อ๋อ มันเขียนบอกนี่หว่าว่า restack แต่ผมไม่ได้อ่าน โอเคครับ ต่อไปนะเป็น หนึ่งร้อย เค favorite นะครับ ได้ หนึ่งแสนเบรี โอเค เดี๋ยวเราลองใช้กัน เดี๋ยวเราลองใช้กัน โค้ด ได้น้อยนะ อ่า ได้ครับ ได้หนึ่งแสนเองนะครับ ต่อไปนะครับ โค้ดสุดท้ายนะครับ เป็น สี่สิบห้า เอ็ม visit นะฮะ โอเค อ่า เดี๋ยวใส่ให้ดู ปึ๊บ อ่า ได้ครับผม ได้แล้วนะครับ หนึ่งแสน โค้ดใหม่นะครับ มีโค้ด restack ด้วย ผมว่าทุกคนน่าจะรอคอยโค้ด restack แต่ผมก็ไม่ได้รอหรอก <laughs> เพราะว่าผมไม่รู้ผมจะรีไปทำไมนะครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตจริงๆกันเลยดีกว่า คลิปนี้เราแจกโค้ดเสร็จแล้วเราไปดูอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับผม อ่า นี่นะครับ เราเข้ามาใน Discord ของทางเกมอีกรอบ เอาเดี๋ยวกดผิด กดผิด นี่นะครับ เป็นโค้ดทั้งหมดนะครับ นี่เลยโค้ดทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ตรงนี้ ในช่องคอมเมนต์นะครับ ไม่แหละ ผมเขียนอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมก๊อป อันนี้ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ นะก็คือโค้ดทั้งหมดในตอนนี้เลยนะครับ โอเคครับ มาดูอัปเดตกันดีกว่า อ้าวหุย buff สกิล Z นะครับ cooldown สี่วินะครับ แล้วก็เพิ่มระยะไกลขึ้น อ่า สกิล X นะครับ damage เพิ่มขึ้นนะจาก ศูนย์จุดสาม เป็น ศูนย์จุดห้า ต่อการต่อการโดนโจมตี สกิล C buff นะครับ จาก สอง เป็น สองจุดห้า เออผมเปลี่ยนมาแล้วดิ สกิล Z เปลี่ยนใหม่นะครับ สกิล Z ของผลสายฟ้าเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ buff สกิล X buff สกิล C เพิ่มระยะไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ buff สกิล V นะครับ revamp น่าจะเป็นแบบเปลี่ยนท่านะครับ ก็คือ buff นั่นแหละ ก็คือเปลี่ยนท่าแล้วก็ buff damage ขึ้นมาด้วยไอ ผลพระนะครับ buff สกิล X buff สกิล C แล้วก็ อ่าสกิล V นะครับ ก็คือ revamp นะครับ เหมือนกัน buff อ่าสกิล V นะครับ ผลไฟสกิล X เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ buff เหมือนกัน buff สกิล C damage buff สกิล V damage บวกกับ range นะครับ range นี่คือน่าจะเป็นแบบ การเล็งวะ การเล็ง buff dragon roar speed อันนี้น่าจะทำให้มังกรบินเร็วขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้คืออะไรวะ buff leopard นี่เป็นแบบไอตัว ผลผลมนุษย์ปะไม่รู้แต่อันนี้ buff ผลหมาป่านะครับ buff สกิล X damage ของผล gravity ผลอ่าแรงโน้มถ่วงนะครับ อ่านี่ก็ buff สกิล V buff สกิล X ผลหมี อันนี้ผลแสงเนาะเออ buff สกิล X นะผลหมีแล้วก็สกิล V นะครับ nerf สกิล Z damage ไอ้ผมเห็นด้วย เพราะว่าสกิล Z damage ของฟินิกอะมันแรงมากจริง จริงๆครับ สกิล X ก็แรงเหมือนกันครับ สกิล X ก็แรงเหมือนกัน ไอ้แบบไอ้แบบไฮบริดอะไฮบริดสกิล X คือโคตรแรงอะนะครับ ตอนนี้เขาก็ทำการ nerf ลงมาแล้วนะครับ แต่ไอ้ร่าง full form นะครับ ร่าง full form ก็คือจะทำให้แบบเล็งง่ายขึ้นนะครับ นี่เขาบวกปั๊บการเล็งแบบแบบ full form นะ full form อันนี้ revamp Phoenix Wing Model นะ เปลี่ยน เปลี่ยนปีกของ Phoenix ใหม่ น่าจะเป็นปีกของไฮบริดนะ ผมยังไม่รู้นะว่าเป็นยังไง อ่ะ ต่อไปนะผลน้ำแข็งครับผม buff สกิล Z นะครับ เป็นเอฟเฟกต์การแช่แข็งนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนสกิล X สกิล C ก็เปลี่ยนสกิล C แล้วก็เปลี่ยน อ่า เป็นการแช่แข็งปะเอฟเฟกต์ อันนี้สกิล V เหมือนกันนะครับ เหมือนกับ C เลย ตอนนี้นะครับผลน้ำแข็งนะครับ สามารถเดินบนน้ำได้แล้ว เดินบนน้ำทะเลได้เลย เอ้า เมื่อก่อนนี่มันเดินไม่ได้เหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่เคยใช้ครับ คือเคยใช้ลองอ่ะ เคยใช้กินอ่ะ แต่ว่าแบบกินลองสกิลเฉย ไม่ได้ลองเดินบนน้ำไง อ่ะ ต่อไปนะผลพิษนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ผล ผลพิษเหมือนกัน สกิล C เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือ buff อ่า เอาส่วนผลทรายนี่คือเพิ่งเปลี่ยนมาเลยเหรอ ผมว่าแล้วทำไมท่ามันท่าเนี่ย ท่าเสกมันไม่คุ้น มันเปลี่ยนจริงๆด้วย เนี่ย มันยิงออกไปอ่ะ มันไม่คุ้น X C V คือเปลี่ยนหมดเลยเหรอ อันนี้เปลี่ยนหมดเลยเหรอ ผมจำไม่ได้ว่ามันเปลี่ยน สกิล Z สกิล X สกิล C สกิล V นี่คือแบบกดค้างปุ๊บมันจะขึ้นมา เล็งได้ครับ เล็งปุ๊บจะปล่อยไป เปี้ยง นี่นะ ก็โอเค ก็โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปหน้าของทางเกมกันเนาะ ไม่ใช่ทาง Discord นะครับ โอเค มาต่อเลย ผลแบ็กมานะครับ เปลี่ยนนะครับ สกิล Z นะครับ nerf ผล ผล love นะ <laughs> น่า น่าจะแรงเกินไป เออ มีคนบอกพี่ครับ ผล love love ฟาร์มดีนะ เพราะว่ามันแรงมาก อืม ผมว่าจริง มันแรงจริง ไม่งั้นเขาคงไม่ nerf หรอกครับ ถ้ามันแรงไม่จริงอะ nerf สกิล Z นะครับ จาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า เป็น หนึ่งจุดสองห้า สกิล X จาก ศูนย์จุดสอง เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อการต่อแบบต่อหนึ่งฮิตอะ ต่อการโจมตีหนึ่งที สกิล C ก็เปลี่ยนจาก ศูนย์จุดหก เป็น ศูนย์จุดสาม ลดมาเท่าตัวเลยเนี่ย โอ้นี่สกิล V ก็ลดมาเท่าตัวเลยครับ nerf สกิล C ของ Dragon nerf damage แต่ว่าการตีเนี่ยจะเร็วขึ้น ก็คือแอนิเมชันการโจมตีจะน่าจะเร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือแก้ไข hitbox ผล Dragon ผลพระผล อ่า Demon Form ก็คือร่าง ร่างปีศาจอะ Human นะครับ อันนี้ก็เป็นเผ่ามนุษย์ โอเค Cooldown inventory สิบวิ อันนี้น่าจะเป็น cooldown เปลี่ยนดาบมั้งผมไม่รู้ มีผลใหม่นะครับ New Shop Frame อันนี้คืออะไรผมไม่รู้ อันนี้อะไรวะ เฮ้ย คำใบ้ว่ะ อัปเดตต่อไปนะครับ เกาะใหม่ New Mode มีโหมดใหม่ด้วย แล้วก็มีผลใหม่ เฮ้ย คำใบ้ว่ะ คำใบ้ เอาเรื่องจัดมีคำใบ้ด้วย โอเคครับ ก็คลิปนี้คงประมาณนี้เนาะ เพราะว่า คือแบบยังไงอะ ผมไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อผลหนวดขาวอะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าอัปเดตวันนี้เขาไม่แจ้งล่วงหน้าเลยอะ เนี่ย skill E ก็จะคงปักเหมือนเดิม เห็นมือ กระโดดแล้วบินจะเห็นมือนะครับ โอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยละกัน นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการอัปเดตนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย นะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย่ ป้างเขาให้ ป้างเขาให้
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.